คุณเคยไหมขับรถอยู่ดีๆแล้วไฟสามเหลี่ยมโชว์ขึ้นมา บอกว่าลมยางเราอ่อน ทั้งๆที่เราเพิ่งไปวัดลมยางจากที่ปั๊มมา เดี๋ยววันนี้มาไขข้อสงสัยกันครับเซ็นเซอร์ลมยางคืออะไร สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ตจาก TART Motorrad นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเคสเคสหนึ่งที่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูกันรับรู้กันนะครับ ก็คือรถคันนี้เข้ามาเนี่ยแจ้งมาว่า เซ็นเซอร์ลมยางเนี่ยผิดปกตินะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็ไปเช็คลมยางมาตลอดเวลายางก็ไม่รั่วแต่ว่าทำไมเซ็นเซอร์ยังถึงโชว์ว่า ล้อเนี่ยไม่มีลมยางอยู่นะครับ จริงๆแล้วเป็นเคสที่เราเจอบ่อยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ รถมอเตอร์ไซค์ BM เราเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ประมาณปี 06 กว่าๆนะครับซึ่งเป็น single cam แรกๆเนี่ยตัวมอเตอร์ไซค์ BM เริ่มจะติดตั้งระบบ RDC นะครับนั่นคือภาษาเยอรมันตัวย่อนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เรารู้จักกันที่ทุกๆคนเนี่ยก็คือ TPMS นะครับ Tire Pressure Monitoring System นะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไปฝังอยู่ในล้ออยู่ข้างในล้อลมยางเลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะส่งความถี่วิทยุขึ้นมาให้กับตัวรถนะครับโดยที่ความถี่ที่มันส่งมาเนี่ยมันก็มี information ของตัว pressure ในลมยางนะครับอุณหภูมิในลมยางนะครับบวกกับ ID identification ของตัวเซนเซอร์นั้นนะครับส่งกลับมาให้รถและสุดท้ายก็คือ status ของแบตเตอรี่ของตัวเซนเซอร์นั้นส่งกลับมาให้กับรถนะครับ เพื่อจะเตือนให้คนขับรู้ว่าในขณะนี้นะฮะลมยางเนี่ยอ่อนแล้วนะครับอันนั้นคือหลักการคร่าวๆการทำงานของมันคร่าวๆของตัวเซนเซอร์นั้นนะครับทีนี้เวลาเซนเซอร์เนี่ยมันไม่ทำงานมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวรถยนต์เนี่ยถูกตั้งโปรแกรมไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าเวลาที่มันทำงานนะครับมันตัวภาครับของตัวรถยนต์เนี่ยจะรอรับสัญญาณจากล้อหน้าและล้อหลังนะครับเซนเซอร์ทั้ง2ตัวนี้จะต้องอยู่ใน limit ที่คอมพิวเตอร์มันตั้งเอาไว้ก็คือว่าต่ำสุดเนี่ยนะฮะต้องไม่เกิน 26 PSI นะครับมากสุดไม่เป็นไรนะครับแต่ต่ำสุดเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 26 PSI ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า 26 PSI เมื่อไหร่นะครับนั่นแสดงว่า ตัวรถสงสัยว่า pressure ของลมยางในล้อนั้นเนี่ยอ่อนก็จะขึ้นมาเตือนที่หน้าปัดนะครับทีนี้มีผลอะไรกับการขับขี่หรือเปล่า ถ้า ลมยางมันอ่อนจริงก็แน่นอนนะฮะมันก็มีผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับในการขับขี่แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ลมยางอ่อนจริงเกิดความเสียหายจากตัวเซ็นเซอร์เองที่มันเสียนะครับไอตัว TPMS หรือ RDC เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับ Engine Parameter ของเครื่องยนต์เลยนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับ performance ของเครื่องยนต์เลยเพียงแค่เป็นตัว เตือนให้คนขับรถรู้ว่าเฮ้ยขณะนี้ลมยางอ่อนนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ ยืนความเร็ว สักประมาณ ยังไงอะ2 ชั่วโมง ในขณะนั้นเราโดนตะปูหรือลมยางอ่อนถูกไหมครับ ในขณะนั้นเนี่ยเราเองยังไม่มีโอกาสได้จะลงมานั่งดูว่าเอยยางมันอ่อนจริงนะ เรามีเซ็นเซอร์ตัวนี้มันได้เตือนเราแต่ถ้ายางมันอ่อนจริงๆนะ ดีสักกว่าแล้วก็จนยางมันแบบแทบจะแบนไปเลย แล้วคุณก็ไปขับรถในแบบเข้าโค้งในเขาอะไรเงี้ยนะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไอตัวเซ็นเซอร์ในรถเนี่ยที่อยู่ในลมยางเนี่ยครับหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยนะฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะถูกติดตั้งเข้ามาอยู่ใน ข้างในวงล้อเลยนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็น ที่ตัวล้อเนี่ยมันก็จะมีสติกเกอร์เขียนอยู่นะครับ sensor position นะครับก็คือมันอยู่ด้านในนี้ เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะเติมลมเข้ามาที่ตัววาล์วตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วลมก็ผ่านตัววาล์วทะลุมาข้างด้านหลัง ซึ่งก็จะไปอัดลมอยู่ ในยางของล้อทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ส่วนในตัวดำๆเนี่ยคืออะไรตัวดำๆเนี่ยนะครับก็คือตัวเซ็นเซอร์คือTPMS นะครับเซ็นเซอร์ของมันนั่นเอง เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ การทำงานของมันเนี่ย มันส่งความถี่วิทยุนะครับที่เป็น UHF เซ็นเซอร์ที่เราใช้กันในโลกเนี่ยนะครับมีด้วยกันอยู่ 2 ความถี่คือ 433 เมกะเฮิรตซ์กับ 315 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วรถเราใช้ความถี่อะไรนะครับจำง่ายๆเลยว่า 315 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยจะใช้กับรถที่อยู่ในประเทศอเมริกานะครับ และส่วนใหญ่ที่เหลือนอกเหนือจากอเมริกาเนี่ยเป็น 433 เมกะเฮิรตซ์ทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอกันรถมอเตอร์ไซค์ GS ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับก็จะเป็น 433 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันทั้งหมด แต่ผมเคยเจอนะครับ 315 เมกะเฮิรตซ์รถที่มาจากด้านโซนอเมริกาก็มีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ รถที่ผลิตในไทยหรือว่านำเข้าเข้ามาจากเยอรมันเนี่ยก็เป็น 433 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นนะครับเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะ มันจะทำงานอ่ะอยู่ ถ้ามันอยู่เฉยๆมันยังไม่ทำงานนะครับ มันยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาให้ในรถได้รับรู้นะครับ มันจะทำงานได้เนี่ยมันจะต้องการ 3 อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 1 คือตัวเซนเซอร์เนี้ยจะต้องถูกเหวี่ยง โดยมีแรงเหวี่ยงให้กับมันนะครับว่าถ้ามันมีแรงเหวี่ยงให้กับมันมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะเริ่มส่งสัญญาณออกมา นั่นคือถ้าเกิดมันอยู่ในล้อถูกไหมครับ เวลาที่มันหมุนเกิดแรงเหวี่ยง มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างในเราเรียกว่า centrifugal switch นะครับสวิตช์เนี่ยจะ activate แล้วทำให้มันส่งสัญญาณความถี่ออกมาให้กับรถ นะครับนั่นวิธีหนึ่งที่มันสามารถจะส่งสัญญาณออกมาได้ วิธีที่2นะครับถ้าเซ็นเซอร์มัน detect pressure ลดอย่างฮวบฮาบนั่นความหมายคือถ้าเกิดผมจอดไว้เฉยๆแบบในเซ็นเซอร์ยังไม่ทำงานเพราะมันไม่มีแรงเหวี่ยงถูกไหมฮะแต่ถ้าผมไปปลดเอาหรือเอาวาล์วลมข้างในออก ให้ลมมันออกทันที pressure มัน drop ทันทีนะครับมันจะ detect ว่าเฮ้ยยางแม่งรั่วนะครับมันก็จะส่งสัญญาณกลับมาเข้ามาที่รถเหมือนกันนั่นก็คือวิธีที่2นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ เวลาที่อู่หรือว่าศูนย์บริการเราใช้งานกันเนี่ย เราจะไปรอให้มันมีแรงเหวี่ยง หรือจะรอให้มัน lost pressure เพื่อให้มัน activate เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันทำงานถูกต้องไหมเนี่ยมันคงเสียเวลาถูกไหมครับเพราะเราจะมีเครื่องมือพิเศษก็คือว่า TPMS2 นะครับจะส่งสัญญาณความถี่วิทยุย้อนกลับไปหามันแล้วให้มัน activate ขึ้นมานะครับเครื่องมือตัวนั้นเนี่ยก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ที่อู่ผมก็ใช้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ activate ตัวสวิตช์ตัวนี้ให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จปุ๊บถ้าเอากล้องมาแพนดูนะครับตอนนี้หน้าปัดนะครับมันก็ยัง ไม่โชว์ตัวเลขนะครับฝั่งซ้ายคือล้อหน้านะครับฝั่งขวาคือล้อหลังจำง่ายๆว่ารถBM เราเนี่ยผลิตที่ยุโรปนะเพราะนั้นเราพวงมาลัยซ้ายเพราะงั้นเราก็จะเอาฝั่งซ้ายเป็นล้อหน้าก็นี้เป็น basic ที่จำง่ายๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาเลยถูกไหมฮะเพราะว่าตัวสวิตช์มันยังไม่ทำงาน ทีนี้อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะลอง activate ให้ดูนะครับผมก็จะใช้เครื่องตัวนี้ activate โดย ตัวเครื่องนี้มันจะส่งสัญญาณกลับไปที่ตัวเซนเซอร์นะครับเพื่อให้เซนเซอร์เนี่ยมันปลุกให้มันตื่นขึ้นมาแล้วส่งสัญญาณมา ping ไปให้กับรถว่าให้มันโชว์นะครับแล้วเดี๋ยวตัวนี้มันจะโชว์ด้วยว่า เซนเซอร์ส่งสัญญาณไปที่รถแล้วเนี่ยมันก็จะ decode information ต่างๆมาให้เราอ่านด้วยนะครับอ่ะผมจะเอาเซนเซอร์เนี่ยมาจี้ใกล้ๆนะครับดู ตอนนี้มันก็ส่งสัญญาณไปแล้วนะครับ รอสักแป๊บอ่ะมันโชว์ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเซนเซอร์ตัวนี้มันโชว์ขึ้นมาแล้วอย่างที่ผมบอกว่าย้อนกลับไปดูในตัวนี้นะครับ บอกอะไรบ้างนะครับก็คือ ID 3690609 นี่คือ ID ของเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ pressure คือ 45.8 psi อุณหภูมินะครับ 30.6 psi นะครับ battery status นะครับก็คือโอเค โหมดอันนี้ NA นะครับ not applicable แล้วก็ modulation ก็คือ 433 MHz อย่างที่ผมบอกเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้อย่างที่บอกว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็คือใช้ความถี่ 433 ตอนนี้ถ้าเราขึ้นไปดูที่หน้ารถนะครับรถควรที่จะอ่าน เห็นไหมฮะมันควรที่จะอ่าน pressure ได้ละเห็นไหมครับ เพราะเมื่อกี้มันยังอ่านไม่ได้อยู่นะฮะตอนนี้ในนี้โชว์ 45.8 psi แต่ในรถอ่าน 43 44 psi นะครับเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ตรงกันนะฮะ ย้อนกลับมาการทำงานของตัวระบบตัวTPMS ก่อนนะครับ จุดประสงค์ของระบบเนี้ย เราจะไม่ได้เอา information ของตัวลมยางเนี่ยเป็นหลักในการมาวัดว่าตอนนี้ลมยางรถเราเนี่ยมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า system นี้เป็นตัว alert หรือเป็นตัวเตือนนักขับเท่านั้นในขณะที่เราขับรถไปเนี่ยถ้าเกิดลมยางมันอ่อนในขณะที่เราขับ นะฮะมันก็ควรจะต้องเตือนเราแทนที่เราจะต้องขับรถไปในขณะที่ลมยางอ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุถูกไหมฮะเพราะงั้น ค่าที่ออกมาเนี่ยนะครับเลยจำเป็นจะต้องมา compensate หรือเอามาเทียบวัดกับอุณหภูมิของในตัว ลมยางด้วยมันคอมพิวเตอร์ในรถเองเนี่ยก็สามารถที่จะ compensate หรือว่า บอกตัวเลขที่โชว์หน้าปัดเนี่ยนะครับไม่ได้ตรงกับอุณหภูมิไม่ได้ตรงกับ pressure จริงๆในล้อ มันจะต้องเอา pressure กับอุณหภูมิเนี่ยมาคำนวณกันแล้วออกเป็นตัวเลขคร่าวๆ เพื่อมาเตือนให้กับคนขับรู้ว่าตอนนี้ pressure ของล้อเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่เชื่อตัวเลขที่หน้าปัด 100% นะครับ เป็นแค่ตัว information หรือเป็นแค่เตือนนักขับเราแค่นั้นเฉยๆว่าตอนนี้ลมยางเราปกติหรือไม่ปกติ ถ้าจะรู้จริงๆว่ามันเป็นที่เท่าไหร่ไปวัดเอาที่ปั๊ม นะครับ หรือว่าก็ใช้เครื่องวัดของเราต่างหากแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิ ของตัวยางเนี่ยมีผลกับ pressure ในล้อถูกไหมเมื่ออากาศมันร้อนมัน expand มากขึ้น อากาศมันขยายตัวมากขึ้น พื้นที่ในห้องยางมันเท่าเดิม pressure มันก็จะสูงขึ้น ซึ่งมันก็เป็นค่าที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ นี่เรามาเข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไงทั้งล้อหน้าและล้อหลังถูกไหมครับหลักการเหมือนกันทีนี้ เวลามันเสียล่ะอันนี้ปัญหาเยอะมากเลยนะครับไม่มีผลอะไรกับเครื่องรถนะ รถจะวิ่งได้ปกติเหมือนทุกอย่างถ้ามันไม่ทำงานหรือมันโชว์ตลอดเวลานะครับทีนี้ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนมัน นะครับสมัยเมื่อก่อน ถ้าคนที่ขับ GS มาสมัยเมื่อก่อนจะรู้ว่าเขาจะไปงัดไอ้ตรงดำๆตรงนี้นะครับที่มีซิลิโคนออกแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่มันข้างในเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะมันอยู่ในยางมันไม่มีใครเอาสายไฟสามารถจะไปต่อมันได้มันหมุนตลอดเวลามันจะต้องมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในเพื่อจะทำการให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำงานเขาจะไปแงะออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในเพราะเซ็นเซอร์มันแพง ตัวนึงเนี่ยผมว่าจะมีเกือบ 6,000 บาทต่อตัวนะถ้ามันเสียที่หน้าหลังก็หมื่นกว่าบาทก็แค่บอกเราแค่นี้ information เนี้ยบางทีบางครั้งก็สูมันแพงเกินไปนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่กันแต่นะครับผมไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ได้ดีไซน์มาให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเวลาที่เราแงะมันออกมาแล้วเราใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับแล้วเราก็เทเรซินกลับเข้าไปอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มันมี maximum weight ของมันอยู่ล้อของเราเนี่ยเวลาเราเอาตัวเซ็นเซอร์นี้ใส่เข้าไปเนี่ยน้ำหนักมันจะถูกถ่วงไปข้างที่เซ็นเซอร์อยู่มากกว่าถ้าเราทำแล้วแล้วกลับมาเซ็นเซอร์หนักกว่าปกติแน่นอนนะครับรถก็จะมีอาการสั่นเราวิ่งก็มีปัญหาสุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนตัวมันตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ทีนี้ จนถึงณวันนี้นะครับเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีการใช้แพร่หลายมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนจะต้องซื้อจากของ BMW เท่านั้นซึ่งอย่างที่บอกตัวของแพงเดี๋ยวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ประเภทหนึ่งนะครับเรียกเป็น after market sensor หรือว่า MX sensor เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอย่างตัวอย่างนะฮะ รถยนต์เขาก็มีระบบนี้นะเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับทำความถี่ออกมาทั้ง2ความถี่ นะครับทั้ง2ความถี่ หน้าตามันจะไม่เหมือนกันเนาะ ทั้ง433แล้วก็315เมกะเฮิรตซ์นะครับและมันยังสามารถโปรแกรมตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับให้เป็น ID เดิมของเซ็นเซอร์ล้อที่รถอยู่ ถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่เข้าไปแล้วแล้วเราไม่โปรแกรมตัวเซ็นเซอร์ให้เป็นเซ็นเซอร์ ID เดิมกับเซ็นเซอร์ตัวเก่ารถมันก็ไม่รู้จักเราเวลาส่งสัญญาณมาเอ้าก็หาไม่เจอละใช่ไหมว่ามันหายไปไหนมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดี เพราะงั้นเน่ยเราจำเป็นต้องมาโปรแกรมตัวเซ็นเซอร์ นะครับเข้าไปใหม่ให้เป็น ID ตัวเดิมกับเซ็นเซอร์ตัวเก่าที่เราถอดออกมานะครับอันนั้นก็คือวิธีการของตัว MX sensor หรือว่า an aftermarket sensor ราคาไม่แพงนะครับเปลี่ยนได้นะครับแล้วถ้าผมไม่ใช้ MX sensor ล่ะ ผมซื้อเบิกศูนย์ล่ะ นะครับได้ไม่เป็นปัญหานะครับถ้าเราเบิกเซ็นเซอร์จากศูนย์มาในศูนย์เนี่ยคุณเห็นไหมครับเอากล้องมา pan มันจะมี ID แปะมาอยู่ที่ตัว นะครับซึ่ง ID เซนเซอร์ตัวนี้มันเป็น ID เฉพาะตัวสำหรับเซนเซอร์ตัวนั้นนะครับถ้าคุณเปลี่ยนเซนเซอร์ตัวใหม่ทั้งตัวที่ได้จากศูนย์มาคราวนี้คุณจะไม่ได้โปรแกรมที่เซนเซอร์ละคุณจะต้องไปโปรแกรมที่รถ คุณก็ต้องเอาคอมพิวเตอร์เสียบใครอู่ไหนใช้อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับคุณจะใช้ ICOM Next คุณจะใช้GS911 หรือคุณจะใช้ Dick 4 Byte whatever นะครับโปรแกรมของตัวรถบอกมันว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วนะ ID ตัวเดิมใช้ไม่ได้ต้องเป็น ID ตัวใหม่ นะครับ ID ตัวใหม่ แล้วก็บอกรถแล้วก็โปรแกรม coding กลับเข้าไปมันจะใช้งานได้ เพราะงั้นการเปลี่ยนเซ็นเซอร์มี 2 วิธีเนาะ coding เซ็นเซอร์ตัวใหม่สำหรับ after market sensor หรือเปลี่ยนเซ็นเซอร์จากศูนย์แต่คราวนี้ต้องมา coding ที่รถนะครับ ก็ อู่ไหนถนัดแบบไหนใช้ได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> ไม่ถนัดนะครับอยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบเดิมถ้าอยากจะทำก็ทำได้นะครับไม่ต้อง coding ด้วยเซ็นเซอร์ตัวเดิมเปลี่ยนแค่เปลี่ยนเร็วแต่ก็ต้องระวังเรื่องน้ำหนักอย่างเดียวนะครับฝากไว้นะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ